สวัสดีครับอยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับผมวันนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานของผมอีกแล้วนะครับท่าน ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมีอะไรให้ดูนะ ก็ตอนเช้าเนี่ย น้องเนี่ยไม่ยอมอึนะครับแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะกินแต่น้ำนะครับแล้วก็เล่นน้ำปกตินะครับแต่ไม่ยอมอึนะครับสิ่งที่ผมจะได้เนี่ยเอาอีกแล้วนะครับรอบนี้หนักเลยนะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูแล้วก็มาพิสูจน์กันว่าเขาสุขภาพดีไหมนะครับซึ่งการสังเกตจากสิ่งนี้ช่วยให้เรารู้ว่า น้อง สุขภาพภายในเนี่ย แข็งแรงอยู่หรือเปล่าระบบ ต่างๆในร่างกายเนี่ย ยังดีอยู่หรือเปล่าบางทีเนี่ยเราดูแค่ ภายนอกเนี่ยเราไม่รู้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงเราต้องมาพิสูจน์จากสิ่งนี้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ให้ดูสภาพนะ ให้ดูสภาพก่อนนะครับ ขาวๆนี่คือยูริกนะ เขียวๆนี่อึนะครับเขียวๆนี่อึนะครับ ให้ดูสภาพ เดี๋ยวผมจะแพลนให้ดูแบบ สบายสบายตาเลยนะครับเป็นไง พื้นก็ นี่ตรงน้ำขังนะครับตรงน้ำขังนี่แบบ สุดยอดนะครับ สุดยอดความเลอะเขาอยู่ไหนเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เห็นก้อนทองก่อนละ ส่วนก้อนเงินนี่แอบหลังประตูนะครับมีความผิดครับ โดนผมบ่นนะโดนผมบ่นก็มีความผิดไปอยู่นู่นเห็นไหม พอมีความผิดก็ไม่มาหาเราเลยนะ ปกติจะเห็น ภาพของการอ้อนกินนะ เห็นไหม ตอนนี้เนี่ยโอ้นอนนิ่งนอนนิ่งนอนนิ่งแอบแอบแอบ นี่ผมให้ดูนะนี่เป็นอึนะครับอึ เละๆนะ อึเละๆแล้วก็มาดูอึที่เป็นก้อนอึเละนั่นคือแบบโดนน้ำเนาะฝนตกนะครับส่วนเป็นก้อนก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ เห็นไหม เป็นก้อนนะ อันนี้นอนทับแล้วนะนอนทับแล้วก็จะเป็นแบนอย่างนี้นะครับ มีอาหารเม็ดด้วยเนี่ยแดงๆ มาดูก้อนต่อไป อึนี่น่าจะเป็นของก้อนทองนะครับก้อนใหญ่ขนาดนี้นะ นี่ก็มีพวกเศษหญ้านะครับนี่ เศษหญ้าที่เราให้กินเนาะ กลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่เป็นเศษหญ้านะยังเป็นใบๆอยู่เลยครับ ซึ่งมันก็ดีต่อสุขภาพเขานะ เพราะว่ามันช่วยกวาดลำไส้เขาออกมานะ อันนี้ก็แตกแล้วนะครับแตกแล้ว เพราะว่า มีการ นอนทับอึตัวเองนะ ส่วนนี้ยังเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนสวยเลยเนี่ยเห็นไหม รูปทรง ถ้าแบบนี้ถือว่าดีนะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเลยนะ ส่วนมาดูต่อไปก็คือยูริกนะครับยูริก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นเมือกเมือกวุ้นๆนะครับเนี่ย นี้มีร่องรอยของการเหยียบเล่นนะครับ ส่วนเจ้าสองแสบนะครับอยู่ตรงนี้นะเจ้าสองแสบ ของเรานะครับผม นี่เห็นไหม สุดยอดไหม ทำวีรกรรมไว้แล้วก็มานอนนิ่งนะ โดนจม ถึกจมไปรอบหนึ่งนะครับผม เลยนิ่งนะ มีความผิด มีความผิด มีความผิดแบบ แม่ทุกวันนะต้องให้ได้ทุกวันสินะ น้อยครั้งนะครับที่จะกลับมาแล้ว สะอาดเอี่ยมอ่องนะ กลับมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยตลอด นี่ก็รู้สึกว่า มันน่าตีจริงๆเลยนะมันเคี้ยว แต่ก็ทำไม่ลงนะครับ อ๋อแล้วผมจะให้ดูนะ อันนี้มีรอยที่หลังนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมขาวๆนี่ เกิดจากการถลอกนะ เพราะว่าเขาหงายท้องนะครับ เขาแบบเขาหงายท้องนะ สักพักใหญ่ๆเลยแหละผมเพิ่งมาเห็นนะครับ เขากลับตัวไม่ได้แล้วผมก็มางัดดูปุ๊บเนี่ยถลอกไปเลยครับข้อเสียของพื้นที่เป็นปูนเป็นกระเบื้องเนาะเวลาเขาหงายท้องเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ เป็นขาวๆเนี่ยเห็นไหมถลอกไปเลยนะเนี่ย ถลอกไปเลยนะครับ หงายท้องและนานอยู่นะ มาแล้วมาแล้ว ไอ้พวกมีความผิดเนี่ยมันน่าตีนะครับมันน่าตี ไม่มีความสำนึกเลยเนี่ย สำนึกอยู่นะพ่อ ก็เลยมาเดินหลบอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก้อนเงินอ้อนพ่อก่อน ขอโทษ เงินไม่ได้อึนะนั่นอึพี่ทองเขา ครับ ต้องขออภัยเสียงรถด้วยนะครับเด็กแว้นเยอะนะเด็กแว้นเยอะแล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรอะโชว์ power นะครับ ลดแรงลดอะไรเงี้ยครับก็ต้องเข้าใจเขาเนาะแต่งมาเยอะนะครับก็ต้องโชว์เสียงดังกันหน่อยนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดู ก้อนเงิน มาอ้อนผมดูให้ดูนะ อ้อนยังไงเนี่ยดู เขาเนี่ย จะมุดผมแล้ว นี่คือการอ้อนของเขานะ ไม่ยกโทษให้หรอก ทำผิดอ่ะ โอ้ยนอ ติดไม้กันสั่นไปด้วยเลยเป็นไงถ่ายแบบ เอาไปดูก้อนทองดีกว่า ก้อนทองนี่น่าจะเป็นผู้กระทำผิดนะครับเนี่ย เลยนอน ดู ผู้กระทำผิดของเรา ผู้กระทำผิด ขาวๆรอบกระดองเนี่ยอันนี้แตกขาวนะครับโตเร็วเกินนะ โตเร็วเกิน น้ำหนักเนี่ยไม่เคยชั่งสักทีนะผมบอกไว้เลยผมยังไม่เคยชั่งเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะหนักเท่าไหร่นะ เคยชั่งสิจะว่าไม่เคยชั่งเคยชั่งเมื่อประมาณเขาอายุได้3 เดือน4 เดือนเนาะไปตรวจสุขภาพนะครับชั่งน้ำหนักตอนนั้นกับหมอนะครับ ที่โรงพยาบาล สัตวแพทย์นะครับ ตอนนั้นนะ ความยาวประมาณ5 นิ้วหรือ6 นิ้วนี่แหละ น้ำหนักอยู่ที่800 กรัมนะก้อนทองเนี่ยแต่ก้อนเงินเนี่ยน่าจะ500หรือ600เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ กรัมนะ กรัมนะขอย้ำว่ากรัมแต่ตอนนี้น่าจะเป็นโลนะ หลายโลเลยล่ะก้อนทองเนี่ยผมยกเข้านอนตอนกลางคืนเนี่ยแทบไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตัวเขาหนักมากนะ ก้อนเงินนี่ยังสบายนะครับยกมือเดียวสบายนะก้อนทองเนี่ยมือเดียวไม่น่าเสี่ยงนะครับ ถามว่ายกได้ไหมมือเดียวยกได้นะแต่ไม่น่าเสี่ยง นะเพราะว่าเนี่ยก้อนเงินเนี่ยตัวแค่นี้เองเนี่ย ประมาณนี้เอง เห็นไหม ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะครับเล็กกว่า ก้อนทองแล้วก็แต่ตัวยาวนะลำตัวเนี่ยดูยาวนะครับไม่กลมเหมือนก้อนทองนะ ก้อนทองนี่กลมมากนะครับกลมมากแล้วก็ออกข้างด้วยนะออกข้างออก ข้างบนด้วยนะครับแต่ไม่มีปัญหาเรื่องการปูดนะดูได้จากก้อนทองก้อนเงินนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการปูดนะครับผม แต่ยกมือเดียวเนี่ยเสี่ยงนะครับสำหรับก้อนทอง ยกได้แต่เสี่ยงนะครับเสี่ยงที่เขาจะดิ้นหลุดมือเรานะครับเพราะตัวเขาใหญ่แล้วเนาะแล้วก็หนักนะครับ ตอนนี้นอนหันหลังให้นะ ปกติเพื่อนๆจะเห็นในคลิปหลายๆคลิปเนาะเขาจะเดินมาหาเรานะครับก้อนทองเนี่ยไม่ใช่ก้อนเงินนะก้อนทองจะมาหาก่อนนะครับ เพื่ออะไร เพื่อมาอ้อนขอของกินนะครับแต่วันนี้ ความผิดติดตัวนะครับทำวีรกรรมไว้กองเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับ ก็เลยอยู่ในสภาพ โดนบ่นนะ แล้วหันหลังให้นะครับผม ไม่สนใจเรานะครับ ก็ฉลาดนะรู้คำคนนะครับผมไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ฉลาดนะแต่มึนเฉยๆนะครับนะก้อนเงินกลับไปแล้วเห็นไหม อ้อนพ่อไม่สำเร็จนะพ่อยังจมอยู่ นะ ยังถูกจมอยู่นะยังมีความผิด
ทองขอโทษ ทองไม่ได้ตั้งใจ พ่อยกโทษให้ทองนะ
มันยากนะลูก พอต้องเหนื่อยทุกวันเลยนะรู้ไหม มันน่าตีจริงๆเลยเนี่ย แล้วก็มีคนถามเข้ามานะว่าก้อนเงินก้อนทองในเพศอะไร ผมบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจเลยนะว่าเพศอะไรขนาดตัวเขาใหญ่ขนาดนี้นะครับผมยังไม่มั่นใจเลยว่าเขาเป็นเพศอะไรนะ เพราะมันดูยากนะครับดูยากมากเลยเพราะว่า เขายังไม่แสดงออกมาแบบชัดเจนนะครับ ทรงกระดองใต้ บริเวณหางเขาเนี่ยเหมือน จะเป็น ตัวผู้ เหมือนจะเป็นตัวเมียนะทั้งคู่เลย แต่หางใหญ่โคนหางใหญ่เสยเลยก้อนทองเนี่ย บริเวณกระดองข้างล่างเนี่ยทรงเหมือนตัวเมียแต่โคนหางดันอ้วนใหญ่เหมือนตัวผู้ดูยากเข้าไปอีก ก้อนเงิน โคนหางเนี่ยโคนหางเนี่ยเล็กนะครับเล็ก แล้วก็ เรียกอะไรกระดองข้างล่างผมก็ลืมคำพูดเนาะกระดองข้างล่างเนี่ยกว้างออกนะเหมือนตัวผู้อีกสลับกันละหางเล็กดันกว้างออกเหมือนตัวผู้แล้วกระดองข้างล่างก็ดันเว้า เข้าหาตัว โอ้ผมนี่ปวดหัวมากนะครับสำหรับ2ตัวนี้มันดูยากจริงๆนะครับต้องรอให้เขา อายุ เยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะ รอจนกว่าเขาจะแสดงอาการทางเพศออกมา หลายๆคนจะเห็นนะครับมีการโชว์อวัยวะเพศออกมาเวลาที่แช่น้ำเนาะหรือว่าโชว์มาเวลาเดินอยู่ในบ้านในกรงในที่เลี้ยงของแต่ละท่านเนาะ ตอนนี้ของเขาเนี่ยก้อนเงินก้อนทองเนี่ยตอนนี้1 ปีนะ1 ปี 5 เดือนกว่านะครับ ส่วน ก้อนทองไอ้ก้อนเงินของเราเนี่ย1 ปี 4 เดือนเป๊ะๆนะครับ1 ปี 4 เดือนเป๊ะๆนะครับ ยังดูเพศไม่ได้ 100% นะครับ เต่าของเพื่อนๆครับอายุ1ปีกว่าๆเนี่ย ใครรู้เพศแล้วบ้างอ่ะลองคอมเมนต์ไว้นะครับ1ปีกว่านะเอาขอแค่1ปีกว่าก่อนนะ รู้เพศลองคอมเมนต์ไว้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะที่ผมความคิดผมนะน่าจะประมาณ 2-3 ปีนะ หรือ4ปีอ่ะให้สุดๆเลย4ปี5ปี แต่ใน 2-3 ปีเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะ น่าจะรู้แล้วเพราะว่าตัวเขาเริ่มใหญ่นะครับแต่ตอนเนี้ยผมตอบได้เลยว่าไม่รู้นะครับ มันแบบกำกวมมาก 50-50 อ่ะ มัน 50-50 มันบอกยากนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะในเวลาสมควรแล้วนะครับผม มีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วก็ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะที่ผมถามเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับ น้องก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับผม ตื่นเต้นนิดนึงนะครับต้องไปเก็บอึเขาเนาะตื่นเต้นมากเลยตอนเนี้ย โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ล้างพื้นก่อนนะเก็บอึเขาอีก บ๊ายบาย